สวัสดีครับทุกๆท่านทุกๆคน เสาร์นี้วันที่สิบ ธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับตรงกับวันพฤหัสนะครับ สนามบ้านสมสนุกครับอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับเนาะครับนี่บรรยากาศงัวเสาร์นี้ครับนี่ เริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นแล้วนะครับพี่น้องนี่ พี่น้องสิมาซื้อมาขายกันมาได้นะครับทุกวันพฤหัสนะครับเนาะ สนามนี้เพิ่งก็เปิด สองสองมื้อครับในอาทิตย์หนึ่งก็เปิด พฤหัสกับวันอาทิตย์นะครับเนาะพี่น้องสะดวกมื้อใดมามื้อนั้นนะครับเนาะ ครับมื้อนี้อนันต์ทั่วกับสิพาพ่อแม่เอื้อยไอ้น้อง สอบถามเบิ่งงัวนะครับราคางัวเบิ่งตัวงัว มา ดีมางามส่ำใดนะครับมื้อนี้เนาะอ่านี่ครับนี่ตามที่เราเห็นนี่ครับนี่มื้อนี้แดงหลายนะครับเนาะ สีดำๆมุมๆก็มีแน่ขาวก็มีแกมมานำครับ ผูแม่อ่าแกมกันมานะครับเนาะ พาย่างถามเบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งตัวแรกแหกหมานตัวตำอิดตัวตำกอ สนามนี้มือนี้นะครับนี่ เป็นงัวผู้ เพศผู้เพศเทิกนะครับนี่ รูปร่างหุ่นห้างหุ่นรอพอสมควรนะครับ <laughs> มันหนาวนะครับพี่น้องอ่ะหนังขนสั้นกากๆเลย
แต่คนก็หนาวครับ
คนก็หนาวครับวันนี้รู้สึกว่าอากาศพี่น้องอากาศเย็นเจี๊ยบเลยพี่น้องนี่ อุณหภูมิน่าสิอยู่ยี่สิบ สองยี่สิบสามนี่เนาะมันเย็นเจี๊ยบเลยครับนี่แต่บ่ลมแต่หนาวครับ อ่ะเบิ่งค่อยงัวถึกไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อันตัวนี้จักบาทเนาะครับห้องไว้
สี่หมื่นพันครับ
ห้องสี่หมื่นหนึ่งพันนี่ครับนี่ ยืนงามยืนตรงดีเนาะเพิ่นนี่ขาตรงดีครับนี่ออกสี มุมๆน้ำดำ นะครับสูงกับร้อยสามสิบกว่าๆเนาะความสูงเพิ่นเอาครับราคานี่ สี่หมื่นหนึ่งพันนี่พี่มองอยากได้ก็ทักทายโทรถามเอาเนาะอันมีเบอร์ฝากพี่น้องบ่เนาะครับ
ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
สามหนึ่งหก
สามหนึ่งหก
สามเก้าสี่ห้าครับ
สามเก้าสี่ห้าอ่าพี่น้องมักจังสี่ก็โทรมานะครับเนาะ
ครับผม
เอาไปคุ้นเลยครับนี่ไปคุ้น ไปคุ้นต่อมีกำไรดีเลยครับเนี่ยโอ้ดากงามครับ โอ้ พวกหางไง เพิ่นนี่คันแม่นคนมักสีนี่ พอพันได้เลยเนาะ หาคนมักสีนี่ได้นี่ แข้งขาดีหมดนะครับนี่ครับดากโอ้หางไงครับเพิ่นนี่หางไง ครับ ขา มดดีสุกีบสุเล็บนะครับเนาะ <coughs> นี่ครับเอามาเบิ่งอีกเจ้านี้อีกเจ้านึงครับนี่ก็เพศผู้ อันนี้สีแดงครับบัดนี้ กีบขาใหญ่ หนังหนา สูงกะเขาร้อยสามสิบเนี่ยเนาะ
อ่า
ปีละว่าอันครับตัวนี้ปีกว่าได้เนาะอายุมันเนี่ย
แม่นปีกว่าครับ
โอ้เล็บเล็บดีถึง แปดเล็บนะครับเล็บตัวนี้เล็บใหญ่เล็บดี
หนังไง
หนังหนา
หนังหนาซาไง
เออหนังหนาซาใหญ่ประเภท
ดีดี
ประเภทสีเนี่ยมาแล้วครับสีเพิ่นมาละตัวนี้คนละ ยังง่วงหน่อยๆอยู่ได้ครับนี่หนังหนาสายขาใหญ่เพิ่นนี่พวกขาใหญ่ ห้องอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ฮะ
ห้องราคาเท่าไหร่
ห้องสามเก้าครับ
โอ้ตัวนี้สามสิบเก้าวันนี้มากับอีกแม่หนึ่งเนาะ
นี่แม่หนึ่ง
อ่ะผู้ตัวนี้สามสิบเก้าด้วยครับนี่อันตัวนี้แม่ก็สูง ก็เถิกตัวนี้จักหน่อยนึงเนาะ
ครับ
สีเขามาร้อยสี่แม่นี่ สูงกว่าเถิกจักหน่อยแม่นี่ห้องอยู่เท่าไหร่เนาะครับแม่นี่
แม่นี่เป็นแม่ลูกครับ
โอ้นั่นบ่ลูกมันโอ้มาเบิ่งลูกมันครับนี่
ครับลูกมันห้องห้าแปด ห้องห้าหมื่นแปด
อันนี้พี่น้องหาหมื่นแปดแม่ลูกโอ้ลูกเขาท่าตัวนี้แม่ ลูกเพศผู้นะครับนี่นี่ครับหา เพศผู้เพศเมีย
ผู้ครับ
เพศผู้เพศผู้โอ้นี่ลูกเพศผู้นะครับนี่ นะครับลูกกำลังย่างไปต่างแม่นั่นอ๋อสูงแม่ก็สิร้อยสาม ร้อยสี่สิบต่ำนี่แหละครับเนี่ย ห้าหมื่นแปดเนาะ
ครับหาหมื่น
อ่าครับพี่น้องอยากได้บักเทิกหรือแม่ลูกคมนี่นะครับ
ครับ
อยากได้ทักทายถามเอาเนาะ อันมีเบอร์บ่เนาะครับ
มีครับ
เบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่
สามสี่หนึ่งครับ
สามสี่หนึ่ง
เก้าสามหนึ่งสี่
เก้าสามหนึ่งสี่
ครับผม
อัน
พ่อแหล่ครับ
พ่อแหล่เนาะ
ครับผม
อ่าโทรมาหาพ่อแหล่ได้ครับนี่สองตัวนี่ อันอีพ่อแหล่อยู่บ้านบอระบือเฮานี่บ่ครับ
ครับบลบือเขานี่
โอ้บอบอระบือเฮานะครับเนาะอ่า นี่ครับเขาทาอยู่แม่นี่ ลูกไข่งามเอามาเบิ่งสีขาวๆ เอาโบสตัวนี้ไหม เอาว่าเห็นเท่าโบสแล้วพี่น้อง เท่าโบสเบิ่งเท่าโบสครับพี่น้องถามหา หัวลุ้นพร้อม ครับเท่าโบส หลายท่านหลายคนยังถามหาอยู่เนาะเท่าโบสเนาะ ห้องอยู่เท่าไหร่เนาะครับนี่ ราคาเท่าไหร่ครับ
อยู่สี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดอ่าเบื้องหน้าก็นะครับนี่เบื้องหน้าเพิ่นนี่เท่าบท ติดดำหมดเลยเนาะ สี่หมื่นเจ็ดสูงมากร้อยสามสิบ กว่าหน่อยๆความสูงเพิ่น นี่ครับ
อายุห้าปี
อายุห้าปีได้ลูกพาลูกจักตัวแล้วเนาะครับ
ลูกสองครับ
ลูกสองต่อไปที่สามเนาะ
ครับ
พร้อมทับมันบ่นี่
ทับแล้วครับ
โอ้ทับทับยังไงเนาะครับนี่
ทับไอเอชเคหาสองศูนย์ครับ
โอ้เพิ่นทับหาสองศูนย์เลยนะพี่น้องนี่ เอส เค ห้าสองศูนย์แดงจึ้งคืนครับออกมา เครื่องเพชรดำงกค้างไงนี่ครับตีตาศูนย์หนึ่ง ซี ที บวกเนี่ยเพิ่นตีตาอย่างเรียบร้อยครับโอ้นมซีเต้า เอาครับ เพิ่นนี่ออกมาส่งหนังหนา อ่างไงน้ำน้ำล่างดี จีบเล็บจีบตีนแปดจีบอ่าบ่มีตำหนอกตำนี้เนาะ บ่มีตำหนิใดพี่น้องมักส่งนี่สีนี่ก็ทักทายหาเพิ่นได้เนาะราคาสีเท่าไหร่ก่อน
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดอ่าพี่น้องอยากได้สี่หมื่นเจ็ดก็โทรถามต่อเอาโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์หกสามครับ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งหาหนึ่งครับ
หนึ่งห้าหนึ่ง
ศูนย์สามหนึ่งศูนย์ครับ
ศูนย์สามหนึ่งศูนย์
ครับ
อันงัวเฮาอยู่บ้านใดเนาะ
อยู่บ้านโคกเงครับ
โคกโอ้นี่บ่บ่ระเบือเฮานี่เนาะ
โคกเงน้องให้ไหมครับ
น้องให้โคกใหญ่ทางไหนหน่อยเนาะ
น้องให้ว่าปีน
โอ้อยู่ว่าปี
ครับ
ว่าแม่นโคกใหญ่บ่ระเบืออ่ะอันนี้อยู่โคกใหญ่ว่าปีเด้อครับนี่โคกใหญ่น้องให้ ว่าปียาปีครับ บ่แม่นบ่ระเบือ
ห้าร้อย ลงไม้เพิ่นล่ะ เออลูกสิไว้ เรื่องไก่หยอกเลยนี่
จักเดือนแล้วครับมันเนี่ย
มันดี มันดีเต็มเก้าเดือนแล้วมันเหลืออีกบ่หลายมือออกเลยน้มรันก็มันออกแล้ววันเถอะ
โอ สิเลาะๆมันสิออกใส่ปีใหม่พอดีบ่
พอนมมันกำลังสิเริ่มสิรันแล้วดาบกำลังเออ แม่น ก้อนนี้ดอกก้อนปีใหม่เยอะ
เออสีไว้ในท้องเนาะ
แม่นมันจะออกเลยหัวลูกขึ้นโก้โตเลยเด่น
เอาครับ แม่นี่แม่ม่านสีไว้ในท้อง
ประกันในพ่อมันมีลูกอ่ะ
เพิ่นจะเอาสี่สิบเจ็ดพะนะ
สี่เจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
เออ
อ๋อสีไว้
หัวเขาเจ้าจับกิน
โอ้นมมัน
นมไก่แล้วนมรันกับมันออก
ไข่ นมตึงอยู่ตัวนี้
เออหัวลูกขึ้นมุกลูกแล้ว
โอ้นมตึงแล้วครับนมตึงแล้วไข่ออกแล้วนี่
เออ มันหีมันมันดากดากกำลังจะเริ่มหักแล้วนี่เห็นปะดากมันกำลังจะหักแล้ว
ทับสีไว้ไว้ โอ้เนี่ย ดากนมลงสิบ่
เออดากกำลังลงกำลังหักแล้ว
อืมดากนมลงแล้วเอาครับพี่น้อง
กำลังมีลูกเลย
งัวแม่มันรับประกันเลยเนาะ
ประกันเลยครับประกันเลย
ครับตัวนี้รับประกันเลย
ทำขี่ไร่งามเบิ้งเอาเลย
โครงสร้างแม่ก็ใช้ได้เนาะหนังหนาดีสีขาว
เออ ลูกมันไปเฮียนเขาไข่กันเจ็ดแปดหมื่นเขาว่าขาย
โอ้ลูกตัวนี้บ่พอ
เออ
อืมอ่ะนี่ครับนี่
ลูกตัวนี้เหรอไปเขาเจ็ดหมื่นเขาว่าขายลูกมันเขาเอาไว้เห็นแนวมัน
มั่น ม่านซีไว้ม่านซีไว้ซีไว้ในท้อง
พร้อมครับประกันให้พร้อมครับดาบกำลังเริ่มหักแล้ว
อืมรับประกันท้องเลย
พอด่วน ขนมรันเต็มก็นี่ก็มันออกว่ามั่วแม่เขา
อืมครับ โอ้เต้านมไข่แล้ว
เออ เอานมมันกำลังเริ่มหักขึ้นแล้ว
เบิ่งใส่เบิ่งกันใส่ปีใหม่นี่เนาะ
อันผู้หนึ่งเขาว่า
หน้าโหนกมุ่นครับนี่อ่าครับสูงร้อยห้าสิบเป็นต้นนี่เนาะแม่นี่เนาะ
เขาว่าสิใช้สิ้นเดือนนี่แหละ เออใกล้แล้วนมรันก็ออกแล้ว
ความสูงเพิ่นน่ะ
เอาของเขาก็วางนั่น
มาชนร้อยห้าสิบความสูง
เจ้าให้สี่สิบกว่า
สี่
เพิ่นสี่
ขายอยู่สี่สิบเจ็ดเนาะ
เออสิขายสี่สิบเจ็ดเพิ่นให้สี่สิบสองสี่สิบสามนี่
อ่า
สี่สิบสองนี่เหลือตัวเดียวนี่แหละ
ครับ อยากได้แม่ม่านก็โทรมาหาเพิ่นเด้อครับนี่โทรมาเอาเด้อนี่
ขายอะไรก็สิเบิดละ นี่มันครับพ่อนะใกล้ออกแล้ว
อันอีพ่อบ่ได้พ่อ
เรียบร้อยแล้วพ่อขึ้นแล้วแล้ว จะได้แม่ลูก ขายออก
มันเพิ่นสิขายเท่านี้เด้อครับคนมาเบิ่งหลาย
คุณหกหนึ่ง
อ่ะโทรมาครับศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สามเก้าสองแปด
สามเก้าสองแปด โทรมาหาพ่อ
ว่าจะเถียน
พ่อเสถียร ว่าปีอ่ะครับตัวนี้ว่าปีเด้อครับนี่ เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นะครับเลยถาเอาเบอร์นำเพิ่นครับตัวนี้ เอามาเบิ่งแม่ลูกเป็นตาเลี้ยงอีกโคมหนึ่งครับบัดนี้ โอ้
ได้ยังไปซื้อเบียร์ไหมพ่อใหญ่ขวางนะ
ลำตัวแม่ดี ไปเบิ่งลูกเพิ่นไกลๆนะครับเนาะ นี่โอ้ขาวจูนพูนอ้วนใช่แม่มัน
อ้วนแม่ลูกก็อ้วนแม่ก็อ้วน
โอ้นมใหญ่นมดีครับนี่
นมดีหดมันงามหด
ส่งลูกมาไข่เนี่ยเติบไม่นี่เนาะ
เออ
ลูกยาวอาดหลาดแม่สูงร้อยสี่สิบกว่าน้อยๆ สี่สิบสามนี่ประมาณนี้เนาะสูง
แม่ลูกเสียวหก
ดากโอ้ดากไงครับ ดากไงของไงห้องไว้หกสิบหก
หกสิบหก
โอ้ครับแม่ลูกโคมนี่ห้องหกสิบหกครับนี่ ลูกเพศแม่สำต้นนี่
ลูกแม่แต่ว่าแม่แม่นั่นทับพันแล้ว
ลูกเพศแม่ โอ้ทับพันจากเดือนแล้วพอ
สองสองเดือนกว่าที่เขาสามเดือนแล้ว
อันทับบ้านๆเท่านี่บ่ไหว
ทับหัวบาดบาด
โอ้
หัวทับโต
เพิ่นทับไปแล้วครับนี่สองเดือน ซื้อไปคือถ้าเป็นรุ่นเมืองลูกเลยเนาะ
เออ
ได้ลูกแม่พร้อมเป็นรุ่นเบิ่งลูกพร้อมเนาะ
เออ
นี่ครับแม่นี่
แม่ลูก
แม่นี่หนังหนาสาใหญ่เด้ขาใหญ่
มองขายได้คือหกสิบหกเพราะว่าอะไร
อืม อยู่ประมาณนี้เนาะ
เออ
เอาซื้อ
แม่นเขาก็ให้สี่หมื่นกว่าอยู่
ซื้อสองได้สามบัดนี้
ที่สองในสาม
<laughs> ซื้อว่าแม่ลูกพี่น้องแม่ม่านพร้อม คันแม่ในท้องตัวแม่อีกครั้งนี้เนาะ อ่าครับนะพาเบิ่งรอบๆจักหน่อยเนาะ
ข้าวฟังหลอก
เบิ่งเล็บเบิ่งตีนเบิ่งหางนะครับนี่
โก้โพด
ดีหมดเบิ่งเบิ่งหน้า เบิ่งหน้าเบิ่งปากเพิ่นนี่ครับนี่ หน้าโก้อยู่หน้าผากกว้างนะครับหน้าโหนกนุ่นดี อินเตอร์เพิ่มข้น นี่ครับ ทับไปสองเดือนพอนะทับบ้านๆนี่เราไป
เขาสามเดือนแล้วสิเขาสามเดือน
สิเขาสามเดือน
เออนี่สิบเมื่อนี่ก็
ลูกแม่พี่น้องโอ้แม่นี่โอ้หลังเป๋เลียนเลยนี่ หลังเป๋ ให้ลูกมาโก้เติบอยู่ดอก เอาทับไปสองเดือนลูกก็ประมาณเจ็ดเดือนนี่เนาะ นี่ครับนี่
เออที่นี่ล่ะ
ลูกสีว่างเจ็ดเดือนนี่แหละนี่ พอแม่มันทับได้สองเดือนแล้ว เอา
ทับโต
เอาครับพี่น้องอยากได้แม่ลูกชื่อสองตัวได้สามตัวนี่ก็โทรมาหาอีพอนี่เบอร์ไหนพอ
เออพอเล่ไอ้ ไอ้ ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เก้าศูนย์สี่
เก้าศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด
ศูนย์ศูนย์เจ็ดแปด
เออ
อ่ะโทรมาหาพอเล่นะครับเนาะ
ครับ
ง้อล่าก็อยู่ปืนน้อยครับนี่
หกหมื่นหกพันมองขายได้
หกหมื่นหกพัน
ครับ
นี่อ่ะครับราคาเต็มเลยครับนี่หกหมื่นหกพัน นี่ครับ อ่าย่างดีแม่เพันย่างดีครับ
ขึ้นบ่มี
ทกทืนถอนรับประกันเลยครับ หางดอกหัวเปี้ยวจุกสวงสุด
ทกทกขึ้นบ่มี
รับประกันกันทุกแผลเลย
เออ
อ่าครับพี่น้องจะได้เอาไปเลี้ยงเป็นตาเลี้ยงง่ายไหมนี่ ซื้อสองได้สาม
ง่ายวะ
ต่อมา มาเบิ่งงัวรุ่นรุ่นครับบัดนี้ งัวรุ่นงัวโผเจ้านี่มา มาสี่ตัวบ่ครับ
ครับ
มาสี่ตัวนี่เป็นเป็นแม่สองตัวติ
ครับ ผู้สองตัว
ผู้สองแม่สองครับพี่น้องงัวกลางๆรุ่นเนาะ
ครับ
พี่น้องหลายคนหลายท่านกำลังมองหางัว รุ่นนี้ทรงนี้อยู่นะครับนี่อ่าตัวนี้ตัวผู้ครับนี่ สูงพันถึงร้อยสามดีเลยเนาะ ยังมันถึงร้อยสามดีครับนี่ ยังเป็นงัวน้อยอยู่ท่านถึงท่านถึงปีไป
บ่ครับ บ่
บอท่านถึงปีครับนี่ครับ ทรงนี้ไปขุนนะครับนี่ขาใหญ่เป็นตาใหญ่ไว้ตัวนี้ ตัวนี้ห้องอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดเป็นคู่ครับ
โอ้เปิดเป็นคู่เลยเนาะเอาคู่มุมๆกับคู่แดงๆนี่เปิดไปอยู่เท่าไหร่ครับ
หกสิบห้าครับ
หกหมื่นห้า หกหมื่นห้ากระหันก็สองตัวเนาะ
ครับ
<laughs> นี่ครับหกหมื่นห้าได้ตัวนี้เอามาเบิ้งแม่ตัวแดงอีกครับนี่ โอ้ตัวนี้ก็หนังหนาครับหนังหนา สีแดงลำตัวเงา ลำตัวเงาทั้งสองตัวเนาะ อายุซ้ำกันหรอวะ
อายุส่ำกันครับ
อืมบ้านทั้งปีจากตัวเนาะ
ครับ
นี่ครับสองตัวนี่บ้านทั้งปีจากตัว แต่ว่างัวส่งส่งเงาเงาเนาะ ลำตัวเงา
ประมาณเก้าเดือนสิบเดือน
อืมสิประมาณเก้าเดือนสิบเดือนเพิ่นว่าแต่ว่าบ้านถึงร้อยสามสิบเด้อพี่น้องเนี่ยความสูง เอาเบิ่งเล็บครับอันนี้ อ่าเล็บดีนะครับเล็บช่วงหลอกช่วงล่างก็ดีบ่มีบาดบ่มีเพียบ่มีเปรี้ยวนะครับเนาะนี่หน้าตาหนังหนาเพิ่นนี่หนังหนา เอาคุณดีอยู่นี่หนังหนา
ครับ
ตัวนี้ห้องหาแม่เหรอวะนี่แม่ยังไง
ห้องหาแม่ครับ แยกแม่เมื่อวานนี่
<laughs> แยกแม่โอ้ยแยกแม่แยกเพิ่นมาเมื่อวานเนาะนี่ครับห้องหาแม่เป็นงัวน้อยอยู่เด้อครับนี่งัวน้อยอยู่ บ่แม่นคุ้มกินนมแม่ซ้ำติแล้วจังซี่
ครับกินอยู่
<laughs> เอาครับโคมนี่แดงแดงขาวๆยาวๆนี่ ห้องอยู่ เท่าไหร่ก่อน
หกสิบห้า
หกหมื่นห้ากะ จะคอยอยากได้ตัวใดกะจะคอยโทรมาเอาเนาะ
ครับ รับประกันตำหนิทุกอย่าง
อ่า ตำนี้ทกทื่นถอนหางดอกหนาแดน
ครับ
ดูกสวงศอกดูกสวงสุดบ่มีเนาะ
ครับ บ่มีครับ
รับประกันมาสู่แผลเลยเนาะครับ
ครับ
นี่โคมเพียดผูอ่าพี่น้องอยากได้งัวผูไปเลี้ยงไปขุนเนาะ
ครับ
ก็โทรทัก มาได้บัดนี้ไปเบิ่งงัวแม่เนาะไปเนาะ
ครับ
มาเบิ่งงัวแม่ครับพี่น้อง มาเบิ่งงัวแม่อ่า นี่มาเบิ่งงัวแม่นะครับเนาะ อ่า นี่คืองัวแม่ตัวนี้กับตัวนี้สีสำคัญอยู่หรอวะอายุนี่แม่ฮะ
ครับ
ปีปีกว่าเด้เนาะ
ครับ ปีกว่า
สองตัวนี่ปีกว่าได้พี่น้องนี่ มันสิขึ้นบนนอแรงนี่เนาะฮะ
ก็สิประมาณขึ้น
บาง
ขึ้นอยู่ล่ะครับ
บางลงหน้า ลงหน้าปีหน้าเด้
ครับ ถ้ามันอ้วนมันก็สิผสมเร็ว
อืม ประมาณลงหน้าปีหน้านี่ขึ้นแท้เนาะ
ครับ
นี่ เอาคมนี่ห้องใจครับคู่เนี่ย
ผมนี่เปิดไว้สี่สิบเก้าห้าร้อยครับ
โอ้สี่สิบเก้าห้าร้อย
เอาไปเลี้ยงได้
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยอ่าครับโคมนี่ มาเบิง
จับต้องได้
มาเบิงขา บ่มีบาดบ่มีแผลเนาะ
ครับ
บ่มีเปรี้ยวเบิงหน้าเอา ว่ากับคุณคุณบ่แค่ บ่ตื่นบ่ บ่ตื่นบ่ท่วงหรอกครับนี่นี่ งัวบานๆเขาเลยครับนี่ เบิ่งช่วงหาง ตัวนี้โอ้หางไงสูสีกันความสูงเนาะ ความสูงซ้ำๆกันเลย สูงกับสีม่านสีชนร้อยสามอยู่ดอกเนาะ
ครับ
สองแม่นี่สีชนร้อยสามอยู่ครับนี่ แต่ตัวเถิกนี่สองเถิกยังบันถึง
เมื่อวานเอาไปปล่อยใส่ป่าหญ้าเหี้ยนหญ้าแปลนเบิด
โอ้ <coughs> แสดงว่างัวอึดหยาตัวครับเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องงัวงัวสีจอยๆทั้งสี่ตัวได้บ่อ้วนปานใดเนาะ
ครับ
ขั้น ผู้มักคุณนั่นก็ส่งนี่แหละเนาะ
ครับ
มาส่งนี่ถึงแล้วครับมักคุณมาว่าคัน งัวจอยจังซี่มันคุณขึ้นไว้หมดล่ะ
ครับ งัวมันมาคอกเดียวกันเบิดเลย
สี่ตัวเนี่ย
ครับ
ป้าดงัวคอกเดียวกันสี่ตัว เอาว่าพี่น้องมัก สี่ตัวเอาไปหมดทั้งสี่เลยเนาะ
ครับ
ไปขุนใหญ่ไว้กำไรงามนะครับนี่ต้องจอยแบบนี้บ่อ้วนคักปานใดแต่ว่าขันหมูอ้วนตันตันแล้วมันก็ขุนบ่ได้เนาะมันก็เต็มแล้วอันนี้พี่น้องสิเฮาไปไปต่อกันได้ครับเนาะ
ครับ
อยากได้สี่ตัวนี่ก็ทักทักโทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สองแปดเก้า
สองแปดเก้า
ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่ง
ศูนย์สี่เจ็ดหนึ่ง
ครับ
อันงัวเฮาอยู่บ้านไหนครับนี่
บ้านหอกองครับ บรบือ
โอ้มาตาน้องโดนหอกวางนี่บ่
ครับ
หอกวางน้องโดนนี่เนาะ
ครับ
นี่นี่นี่ลัดไปนี่เนาะ
ครับ
อ่าอยู่ใกล้ๆสนามนี่เด้อครับนี่ อยู่ยางมากก็ได้ อ๋อกองน้องโดนครับเนาะนี่ครับทักโทรมาเบอร์นี้นะครับเด้อนี่ นี่ครับนี่ ถ้าเบิ่งรอบๆ ขุนขึ้นไว้อยู่ครับช่วงนี้ขุนขึ้นไว้ อามาเบิ่งแม่ มุมมุมดำดำ เพิ่นซื้อขายกันเหรอวะเดี๋ยวนับเงินอยู่ทางนั้น เดี๋ยวสิเบิ่งผ้าเบิ่งตัวเบิ่งตัวครับลำตัวดีครับแม่นี่ ลำตัวดีนมงามขาใหญ่ ยาว สูงร้อยสี่สิบกว่า อันนี้แม่แดงอีกแม่นึงนี่ อันนี้ก็นมออกมาแล้วครับนี่นมดีเติบคือสิแม่นแม่ม่านมั้งตัวนี้เนาะครับเนาะ ครับสอง สองตัวนี้เจ้าของคนนี้คืออยู่ทางพุ่นเอาไปถามเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ ด่าคน ก็ค้างไง
บ่เด้เอาแม่ เจ้าของมันไปเฮ็ดใบอยู่
ซื้อซื้อขายกันแล้วบ่ครับตัวนี้
บ่ครับซื้อตัวพุ่น
ตัวนี้เจ้าของคนไปใส่ไหนเนาะ
เจ้าของมันเฮ็ดใบอยู่พุ่น
โอ้เจ้าของบ่อยู่
บ่
เบิ่งงัวบ่มีเจ้าของตัวนี้
เรียนเดียว
เอามาเบิ่งแม่สาวงามๆครับบัดนี้แม่พันธุ์แม่บอก ประจำคอกจำค่ายได้ครับบัดนี้ โอ้ยางโชว์ดีนะบัดนี้ ยางโชว์
เขาพ่อเฮ้ยงูเห่านี่
สวยเลยครับเนี่ย
ว่าสิเอาสี่สิบห้านั่นดิ ก็ลึกลางถึงเบิดสี่สิบห้า
สีห้องไว้ ห้องไว้สี่สิบห้า
ครับครับ
เอาน้ำล่างดีครับ น้ำล่างน้ำเทิงได้ส่วนหมดเลยบ่ว่าจะเป็นหางพุ่นอ่ะบ่ว่าจะเป็นขาเนาะ
ครับคุณ
ใหญ่ขาใหญ่
ครบวงจร
อืม ย่างดี รับประกันทกคืนถอนเลยครับ
รับประกัน
สี่สิบห้าจี
สี่หมื่นห้านี่ครับ
อ๋ออ่ะพี่น้อง แม่สาวน้อยแม่พันธุ์เอาไป เป็นแม่บอกแม่คอกแม่ขายเนาะ ก็สิเลี้ยงไว้อีกปีหนึงมันตัวก็จะขึ้นให้จังได
พุ่นเหรอครับ
พอมันน้อยอยู่เนาะ
แม่นปีกลัว
งัวน้อยด้วยครับเนี่ย <laughs> นี่งัวน้อย สูงมันมาร้อยสามแล้วด้วยนี่
หกเดือนหกเดือน
งัวหกเดือน พุ่นอ่ะครับ โอ้ยางเป็นเก้าขนาดเลย <laughs> ลำตัว หนาครับลำตัวหนาเงา เอาสี่สิบห้าพี่น้องอยากได้โทรมาหาพ่อหนวดนี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดสองสาม
เจ็ดสองสาม
สองห้าแปดสามครับ
สองห้าแปดสาม โอ้หลังไหมหลังไงงัวหน่อยเป็นหนากัน ปีหน้าผมได้คอยสิทับเนาะพอเนาะ
แปดครับ
ปีหน้าได้ครับนี่
เลี้ยงเป็นปีพอละ
คันฮอดปีหน้านี่ซื้อบ่ได้ราคานี่
ไม่ได้แล้ว
โก้โก้ครับโก้ ยืนงามยืนงาม
บ่ได้เอามาบ่ได้เอามามาหา
แม่ลูกสามหมื่น
เอาเบิ่งแม่พันธุ์อีกตัวนึงครับแม่แดง สีแดง ติดดำ ติดดำเต็มพิกัดเลยตัวนี้ ตาดำหูดำขาดำครับแม่นี่เครื่องเพชรดำปะเนาะ
ได้แตะลูก
เราเบิ่งเอาบอกกัน นี่ครับสูงร้อย เที่ยงปากผมเลยร้อยห้าสิบไปได้ครับแม่นี่ เครื่องเพชรดำก็หางไง พัวหางงาม จีบเล็บจีบตีน เครื่องแปดจีบดีมัดน้ำล่างเพิ่นเป็นเลย นมออกมาแล้วครับนมออกสีเต่างามๆแล้ว
ไงเหรอ
พุทธก็หางอ่ะโอ้ก็หางหนาไง เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
บ่ได้หกหาจ้ะต่อรองได้
หกสิบห้า หกสิบห้า หกหมื่นห้า
จ้ะ
อันราคาห้องซื้อเนาะ
จ้า
อ่าพี่น้องอยากได้แม่พันธุ์แม่แดงๆนะครับหกหมื่นห้าราคาเพิ่นห้องไว้ก็ โทรมาต่อเอาเนาะ
จ้า
โทรมาเบอร์ใดครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เจ็ดหกหก
เจ็ดหกหก
สองสามแปดหก
สองสามแปดหก โทรทักมาเบอร์นี้นะครับเนาะอยู่บ่ระเบิดนี่บ่ครับ
จ้า
อยู่บ่ระเบิดนี่เนาะครับเดี๋ยวเบิ่งดากเบิ่งเนาะหาง หางดีขาดีไหมนี่ครับน้ำล่างใส่ได้ เอามาเบิ่งเถิกหน่อยใกล้ๆกันครับบัดนี้ เพศผู้หนังหนาตัวนี้ขาใหญ่ตัวดำๆนี่ ตัวแดง สองตัวของเจ้าบ่ครับนี่ เพิ่นบ่ โอ้เพิ่นเจ้าของเพิ่นน่ะ อู้หนาครับตัวนี้หนา <laughs> พอพันธุ์ไหนตัวแดงดำดำดำเนาะ
ดำดำสามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าบักแดงแดงกันเดีย
แดงแดงสามหมื่นสองครับ
สามหมื่นสองเกินกันนิดหน่อยนึงเกินกันอยู่สามพันตัวนี้ ได้ทั้งสองตัวเลยครับแข้งขา
เข้าไหมเออเอาละขึ้นมา
กำลังของเสียกัน แข้ง แข้งขาหน้าหลัง เล็บตีน เล็บใหญ่ครับตัวดำตัวดำเล็บใหญ่เนาะโอ้หนังหนาครับตัวดำเลย สูงสีวังร้อยบ้านถึงร้อยสามปันไหนดอก บ่ทันถึงร้อยสามคักปันไหนเนาะครับเนี่ยเป็นงัวน้อยนะครับนี่ เป็นงัวน้อย ท่านถึงปีไปครับเนี่ย
บอครับ
บ่ท่านถึงทั้งสองเนาะ
แมน
ตัวแดงจักบาทก่อน
ตัวแดงสามหมื่นสองพัน
ตัวแดงสามหมื่นสองตัวนั้นเกินอยู่พันหนึ่งเนาะ
ตัวนั้นสามหมื่นห้า
ตัวสามหมื่นห้าเกินกันอยู่สอง
ครับ
เกินกันอยู่สองพันนะครับเนี่ย
สามพัน
เอา ในทั้งสองตัว ตัวตอนเน่ากอทันละ อ่ะพี่น้องอยากได้สองตัวนี่ไงเนี่ยนางสิ พอพันใดเลย โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองหกสาม
สองหกสาม
แปดสี่เก้าเก้า
แปดสี่เก้าเก้าอ่าโทรมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะสองตัวนี้อันอยู่บอลเบอร์เฮานี่เนาะครับเนาะ
แมน
อ่าครับอยู่บอลเบอร์ครับเนี่ย
ไปเขียน
พอเคน อ่าพอเคนพอเคน
ตัวนี้เราเนี่ย
ตัวนี้ไปแล้วครับว่าแล้วว่าแล้ว ว่าแล้ว
เอาโอเค
ว่า อ่ะมาเบิ่งแม่ดำหันครับเบิ่งผ่านมาหันเนาะเพิ่นกำลังอยากขายอยู่ ท้องแล้วบ่ครับตัวนี้
ท้องครับท้องสองเดือน
สองเดือนอันทับบ้านเท่าไหร่บ่
ครับที่ไว้ศูนย์เก้าหกครับ
โอ้ศูนย์เก้าหกไว้อ๋อนี่ครับมันทับศูนย์เก้าหกไว้ด้วยครับนี่ เบิ่งน้ำล่าง
แยกลูกได้เดือนหนึ่ง
โอ้น้ำล่างเขาทาทานมออกมา
น้ำสองน้ำสองเออลูกสองในท้องนี่นะ
โอ้ลูกที่สองให้ท้อง
ครับ
อืมพี่น้องได้สดได้สดแม่นี่เนาะ
ครับ
มุมลำโตยาวครับด้วย มาสี่สิบห้าบวก ความสูงเพิ่น
ครับรอยซีมา
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับนาดี เล็บ
เรียบดีไม่ต้องห่วง
แปด แปดเล็บนี่บ่มีแป้วเลย
ประกันให้เบิดเลยขาทกขาถอน
ทกทื่นถอนแป้วด่าง รับประกันเลย
ตำนี้ทุกอย่าง
ทองพร้อม
ประกันเบิด
อ่ารับประกันให้สู้แผลเนาะอันราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
หาหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพี่น้องอยากได้ห้าหมื่นสามโทรมาเอาเด้อครับเนี่ยโทรมาต่อเอาโทรมาเบอร์ไหนเนาะครับ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สองสองศูนย์
สองสองศูนย์
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด
ศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ดโทรมาเบอร์นี้นะครับว่าบอลเบอร์นี่บ่ครับ
หัวอยู่อำเภอเมืองสารคามครับ
อ๋ออยู่อำเภอเมืองสารคามเนาะ
ครับ
อาแม่นี่ลำโตงามครับเล่าโตดี เบิ่งดาก ดากสวยดากสวยครับเนี่ยลูกที่สองให้ทองครับ อันแม่นี่ขายแล้วบ่ครับเนี่ย
ขายแล้วครับ
อ๋อแม่นี่ขายแล้ว
ขายเพิ่นเจ็ดหมื่น
โอ้เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นถึงเพียงเลยบ่ครับ
ครับ ครับเจ็ดหมื่นเพียง
อ่านี่ครับเช็คราคาให้เบิ่งเนาะครับนี่เจ็ดหมื่นนี่ซ้ำนี่แหละครับแดงแบบ เข้มเลย <laughs> คันในราคาเพิ่นขายต่อกันเพิ่นว่า
ครับมีคนให้ กำไรก็ขายเพิ่น
โอ้ ซื้อไปแล้วเจ็ดหมื่นคันให้เกินเจ็ดหมื่นไปก็ขายให้กัน
ขาย
ได้ห้าร้อยก็เอา
ท่องไปนี่ครับเนี่ย
ผสมในเดือนหนึงครับ
โอ้ผสมอย่างน้อยแม่นี่เนาะ
ผสมที่ไว้กัน
สีไว้คือกันโอ้สอง
หัวครอบเดียวกัน
สองตัวนี่คอกเดียวกันผสมสีไว้ไว้โอ้ เอาครับตัวนี้เพิ่นซื้อไปแล้วเจ็ดหมื่นเช็คราคาสู่ฟังแต่ว่าอันมีคนให้เพิ่นก็สิขายคือกัน อยากซื้อโทรมาเบอร์ใดล่ะครับตัวนี้
เนี่ยไอ้บอกเลยเพิ่นนะ
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง หนึ่งหนึ่งเจ็ด หก สี่สองศูนย์ ไม่นี่แดงไม่ต้องห่วงนะครับแดง สูงร้อย มีร้อยห้าสิบครับนี่ไม่ร้อยห้าสิบเครื่องเพชรดำ อู้หางไงครับนี่ ใส่สีไว้ให้กันครับนี่ เอามีกำไรเพิ่นขายครับ <laughs> เพิ่นว่าสันเนาะ มีกำไรขายเลยว่าสันเด้โอ้ประเภทสีนี่บ่ต้องห่วงครับนี่ สวยทั้งสองตัวเจ้านี่ตัวนี้ใหญ่กว่า ตัวนี้น้อยกว่า อ่ะ พี่น้องล่อง ทางล่อง โทษถามเป็นมึงเด้อครับนี่ขันมักแบบนี้เนาะครับ มางามๆแบบนี้ราคาซำนี้นะครับเนาะ เอาพาเบิ่งตัวต่อไม้ครับ ตัวนี้กับเพศแม่เพศเมียคือกัน มาเบิ่งความสูงเพิ่นก่อน
ย่านจะเสียเนาะ
ประเภทติดหูครับแดงติดหูมา ร้อยสี่สิบห้าบวก สิเขาร้อยหาเลยครับนี่ร้อยสี่สิบห้าบวกแม่นี่ แม่นี่มีหูครับ
นี่ออกหู
สายหูบ่เนี่ย
สายหู
อืม ลูกพ่อไดนอหูตัวนี้เนาะ
ลูก แดงกาฬสินธุ์
โอ้ลูกแดงกาลาสินครับ
ครับ
เบิ่งหน้าเพิ่นนี่ครับนี่ หน้าผากไงโหนกโน่นครับพุ่นน่ะ หน้านกแก้ว หูเน่ากายปาก คืบหนึ่ง เล็บดีลำโตหนังหนา
ประกันตำหนิทุกอย่าง
ตำนี้ประกันทุกอย่างคือกันเนาะ
ครับ
เจ้าเดียวกันกับงัวตัวดำมันวะ
ครับงัวคอกเดียวกันสามตัว
หนึ่งสองสามคอกเดียวกันแต่ว่าตัวแดงมันขายไปแล้วเนาะ
ครับ ขายแล้ว
เดี๋ยวตัวตัวดำกับแม่นี่
ครับ
แม่นี่ห้องเท่าไหร่ก็ครับ
แม่นี่ห้องหกสิบห้า
หกหมื่นหาพี่น้องหกหมื่นหามักหูเด้อครับนี่ลูกแดงกาฬสินธุ์เพิ่นว่าซั่น
มันใกล้ผสมแล้ว
ผสมนี่เป็นทองแรกเด่นบ่ผสมเนี่ย
บ่บ้านผสมแต่มันงัวมันใกล้ใกล้
เอาใกล้ขึ้นแล้วอืม
มันใกล้เออมันใกล้ผสมแล้ว
ก็สีว่าง
งัวงัวสองปีแล้ว
อู้ครับนี่ เอาอัน เอาหูใส่อีกเนาะ
แล้วแต่แหละผู้ใดมักก็เอาใช้ตัวนั้นแหละ
เบิดโจโก้เลยวะ โอ้ทาหนังหนาดิตัวนี้ เอาพี่น้องอยากได้แม่นี่ก็โทรมาเบอร์นี่เนาะเบอร์บังหันเนาะ
เบอร์เก้าศูนย์เก้าห้าละครับ
เออเบอร์เบอร์เบอร์เมียดำๆเนาะอืมโอ้เจ้านี่มาสามไม่แต่งามเลยครับเจ้านี่
ครับ
ขาใหญ่ครับนี่กกหาง ครับช่วงนี้ เบิ่งกันสำนีก่อนนะครับเบิ่งจะคอยเบิ่งช่วงต่อไปนะครับนี่ อ่าช่วงเบิ่งช่วงต่อไปครับนี่ช่วงนี้สำนีก่อนนะครับเนาะ ต่อกันช่วงหน้าช่วงใหม่ครับ